คำเตือน ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้ ฝากกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe งั้นก็ขอให้ไปดูคลิปแบบอย่างสนุกสนานนะครับ
ชึบ กระโดดขึ้น อ่า มีของ ไหนขอดูหน่อยซิ มีอะไรบ้าง อืม กาแฟ อืม พลาสติก ที่เหลือก็มีธง โอ้ โอ้โอ้ เกือบแล้ว เกือบแล้ว ฟึบ อ่า เดี๋ยวไปเปิดบ้านหลังด้านหน้า อีกสักหลังก็แล้วกันนะครับ อ่า อ้าว บ้านหลังนี้ ก็น่าเปิดอยู่แหละ แต่มันมีตัวใหญ่ไงประเด็นนะ รอค่อย รอมันออกมาก็แล้วกัน เหยียดสู้ บึ้ม เออ บึ้ม มานี่ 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 โอ้โห โอ้
Hey, Kareem, what do I do if the second transmitter's trashed?
ตุ้ม
The better question is, what will you do if you disappoint Rais? And the answer is probably, die horribly.
เออ ปิดแล้ว เรียบร้อย ติดอยู่ด้านนอกสินะ งั้นก็สบายละ เปิดบ้านแบบ easy อืม ที่เก็บของเหรอ ของเต็มยัง ก็ไม่เชิง ไม่ต่อแล้ว ไม่ค่อยอยากสู้เพราะมันไม่ค่อยคุ้ม ไปแล้วจ้า เอาไว้เจอกันนะพวกซอมบี้วิ่งเร็วเอ้ย แล้วสักวันจะได้เจอกัน ไม่เรียกว่าได้เจอกันอีก น่าจะเยอะ น่าจะหลายครั้งเลย ไปไป ไหนอะเสาด้านหน้าเจอซะละสักบ้านไหมไม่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 เราเราจะนี่ออกเลยละ ทำไมได้ยินเสียงตัวใหญ่อีกแล้ว กระโดดขึ้นสองครั้งจ้า ขอกระโดดเข้ามา ไม่อยากสู้เลยไอ้ตัวอ้วก อ๋ออันนี้บ้านเล็กได้อยู่ ไปเลยเออโอ้แสบ อือ หลบไป โอ้ยแสบ โอ้ยอือ อือ โอ้โอ้โอ้ อือ ตายแล้วใช่ไหมอืม เดี๋ยวทำให้มันยากเลยทำให้มันง่ายๆหน่อยก็แล้วกัน เปิดเปิดเปิด อือเรียบร้อย โอ้แค่นี้ก็จะแตกแล้วโดนกัดอีกนิดนึงคงระเบิดอ่ะ ไปเลยดีกว่า เอาเสียเวลาอะไรไปเยอะละ ไปเลยเนี่ยเจอละ
Kareem, I'm at the second antenna tower.
คีนมันมีเสาอากาศอะสองละแต่มี
The fence is electrified.
ไฟฟ้าไหลมา
I think someone's inside.
ฉันคิดว่าน่าจะมีคนอยู่ แหละ
That will be Alexei.
อาจเป็นอ เล็กซี่อาจจะมี
Probably his son Christoph.
ลูกชายของของเขาคิปตัน
I find them tiresome. Don't let them stand in your way. You've got to get inside and turn on the transmitter.
โอ้ ย
What the fuck do you want?
เออ เออ ตามมาทุกที่ ไปขึ้นเลย อือ อือ โอ้ย สวยขึ้นอีก อือ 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 สวย อืม ไปขึ้น เอ่อขึ้นตรงนี้อึ๊บ
I sure hope this fucking climb was worth it.
อ่า โอ้ยทำให้มันยากไปทำไมเปิดตรงบันไดนั้นก็จบแล้วมั้ง เออ เออ เออเออ เออ สวย งัดหน่อยอือ เออ สวยมีนั่นสิ
And this thing's still intact.
ที่สภาพที่ดีลองดูสิว่ามันจะควบคุมได้หรือไม่
Let's see if it was worth the hassle.
อืมได้ จริงเด้อ
Hey, Kareem, second transmitter's up and running.
เฮ้ ครีมสัญญาณ
Is it working?
สองแล้ว มันได้ผลไหมครีม
Kareem, do you hear me?
Loud and clear.
โอ้ชัดแจ๋วทำได้ดีมาก
Nice job. You know back, right?
แล้วก็กลับมาหาฉันได้แล้วมั้ง โอ้ โอ้ ลงมา ลงมาเกือบแตก มันจะไปกดสไลด์ทำไมนะ โอเคคือตรงนี้ง่ายสุดแล้วอย่าไปขึ้นตรงนู้นนะทุกคน อึ๊บอ่ะสวยมีตรงแล้วก็ ไม่มีละ โอเคเราต้องไป เอ่อตรงไหนอ่ะ เอ้พวกเราต้องไปตรงไหนอ่ะเออโอ้โหไกลมาก ลงไปด้านหน้านู่นโน่นนั่นไง ปึ๊บดูนะสเต็ปผมฟืบนะฮะ ไม่ธรรมดา โอเคอันเนี้ย เจ็บ ไม่เป็นไรยาคราฟด้วยอยู่ อยู่ไปก่อนแล้วกัน เอาจริงผมก็อยากเล่นโหมดยากแหละแต่มันยากเกินไปอะไรอะทีม เสาอากาศนั่นอะ เบคอนฉันก็สื่อสารต่อเสียงนั้นสัตว์เลย ยอดเยี่ยมเลยพวกเขาชวนทุกคนเลย แต่โดยรอดอเซนเล่รอดอรอเทนเดอร์ พวกเขามา อะไรใครมันโดนอะไร ตาย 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 ง่าย
No, no, no! Oh my God,
โอ้ผู้รอดชีวิต โอ้ผู้รอดชีวิต
you're not infected, are you?
โอ้พระเจ้า คุณไม่ใช่ผู้ติดเชื้อ
I thought I was having
เตะยอดหน้าเลยพวกว่าเป็นผู้ติดเชื้อ อืม มีอะไรบ้างเอ่ย เอาแถบเพื่อดำเนินการได้การโจมตีแบบรุนแรง อ่ะ อันนี้เลย การโจมตีแบบรุนแรง ยังมีอัพอีก เอ่อ ผู้รอดชีวิต เอ่อ อะไร เมื่อ เมื่อรู้ เรียนรู้วิธีการใช้กับอะไรอะ ตัดสายไฟฟ้า คือวะ การซ่อมแซมที่โชคดี ทำให้การซ่อมแซมดีขึ้น อืม น่าสนใจอยู่ แต่ผมไอ้ตัดสายฟ้านี่คือเอานี่ก่อนนะ ผมไอ้ข้างๆผมไม่รู้ ส่วนไอ้พวกดาวกระจายผมอาจจะไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ นั่นน่ะ ลงพื้นอย่างนิ่มนวลมา หลบออก เมื่อของได้มันสามารถแย้งหรือว่ากัดด้วยความเร็วมากขึ้น นี่คืออะไรอะ super kick สไลด์ นะสไลด์ เพื่อทำให้กระดูกแตก มันกระแทก อืม อยากลงแบบนี้เลยนะ เอาหมัดก็แล้วกัน พอของได้นายสามารถ เอา ความเร็วมากขึ้นได้อยู่
a heart attack. Thank you for helping me.
ไปเจอเจอกัน อาเปิดเสือพอ ไปส่ง quest จ้าจ้า จะมืดแล้วจ้า ไปดีกว่า เปิดอีกสักบ้านดีไหมเนี่ย อย่าเลย ไม่เปิดดิ เปิดได้ใช้ด้วย ไม่เป็นไร ไปเปิดถือว่าไปเปิดก็แล้วกัน ไปเปิดบ้านแล้วจ้า มาแล้วจ้า
You know the drill, guys. Get to the nearest safe house and wait until dawn.
พวกนายจำไว้ให้ ดีนะ
This is the last warning before dark.
หา ที่ปลอดภัย ที่นั่น ขึ้นแล้วจ้า มาฉันมาทำที่นี้เป็นที่ของข้าแล้วไงล่ะ อืม อืม เออ เออ รุนแรงขึ้นจริง แต่ใช้ stamina อย่างเยอะ โอเค ไม่โดนเลย อึ๊บ เอ้ย อย่า มันก็ช่วยนะ ช่วยเยอะมากเลย เออ เออ เนี่ย เยียบเออ ออก ออกไป เออ เออเออ เออ ปึ๊บเออพลังสายฟ้าแต่มันรู้สึกเหมือนแบบกดชาร์จแล้วมันจะพังเร็วขึ้น แบบ สุดๆแล้วก็จะมืดแล้วต้องรีบไปส่ง quest แล้ว ไม่เดี๋ยวนอนแล้วก็ค่อยไปส่ง quest ตอนเช้าก็แล้วก่อน ก็ แล้วก่อน พวกนายทำให้ฉันช้า ก็ ต่อยซะ ต่อยซะ ของเงาอายุ เย้เอ้า เออ เออเออ รูปปั้น ไม้ช่างมัน พวกนี้ค่อยไปทีหลังนะ ไม้อีกแล้ว ทำไมไม้มันเยอะจังนะ เพื่อพื้นที่เปิดเสาไฟฟ้า ได้ มีการเตือนด้วยนะแบบแย่ละ เขตอันตรายเขตอันตราย โปรดโปรดเปิดเสาไฟฟ้าโปรดเปิดเสาไฟฟ้าเอาแล้วไม่เช้าสักทีอะทำไมมืดงั้นนอนสักงีบแล้วก็ตื่นมาอีกครั้งด้วย หมอกลง โอ้โห หมอกลงแบบ ท่านผู้เจริญเป็นสติเป็นเป็นด้วยยา โอ้โห เห็นแล้วเครียดเลย ไปถกเลยแล้วจ้า สวัสดีท่านผู้เจริญนะฮะโอ้ซอมบี้ก็ยังไม่เคลียร์นะก็เยอะดี
Hey, Crane, you got a second?
ขอกระโดดข้ามหน่อยจ้า
Really wants to talk to you.
กระโดดข้ามอีกครั้ง
Who?
มาแล้วท่านผู้เจริญ
Who wants to know?
นั่นใคร ทันที
My name is Troy.
ฉันชื่อ
I lead a small group of survivors over in Sector Zero.
ผู้ผู้นำ ของผู้รอดชีวิต
We call ourselves the Embers.
เซเต้ศูนย์
Sector Zero is completely sealed off.
Sector ศูนย์ถูกปิดตาย
Mister Crane, until you restored radio communication,
สนิท เมื่อคนจะจุดฟังคื น
we didn't know if anyone else in the city was alive.
สิ่ง เรียกวิทยุแล้วไม่มีใครอยู่ในเมือง
I just wanted to let you know how
ฉันแค่อยากให้คุณรู้ว่าเรา
you've given us a small measure of hope.
สึก แค่ไหนแต่เราก็หวังขึ้นมากมาก
Uh, well,
พอดีใจด้วยนะที่ช่วย
I'm happy to help.
If there's ever any way we can help you, Mister Crane,
หากหาทางเราสามารถช่วยเหลือคุณได้
please, don't hesitate to ask.
คุณแค่โปรดอย่าลังเลที่จะบอกเรากัน จะบอกเราอย่างเดียวเลย ได้เลยครับถ้าเกิดไม่ลงเลยเดี๋ยวผมบอกหมด
The job's done. Now it's time to get back to Rais and get that antizin.
ข้อประกันของสไลด์ช่าง มาส่งคุยแล้วจ้าไงสไลด์
Well, you not only did the job Karim instructed, but you made it back in one piece.
โอ้เอาละ นายไม่ได้แค่ทำงาน คลินบอกเท่านั้นแต่ก็ยังกลับ มาได้อย่างยอดเยี่ยม
Can I get some antizin now?
Did you think I would be satisfied so easily?
ซึ่งอืมฉันก็ แค่พอใจง่ายๆ แค่นั้นแหละ
You still have plenty to prove.
นายก็ต้องพิสูจน์ตัวเองแล้ว
Look, we really need the drugs. Let me have them now, and then I'll come back and do whatever.
แค่อยาก จะตรงนี้แล้วฉันก็ กลับมาทำอะไร ก็ได้ต่อ
You'll get Antizin when I say you get it, not one second before.
แค่ เอติ ซินเหมือน ข้ามหมอ
But,
ที่เอจะได้
as I have established, I'm not unreasonable.
ตามที่ฉันฉันก็แค่มี เหตุผลที่อยาก
Do all that I ask of you, and I will give you not one but two
ทำมัน บอก บอกนาย และฉันไม่อยากเออให้เอ
crates of Antizin.
ที่แค่นี้
<sighs> All right, fine.
นายต้องให้ฉันทำอะไร
What do you want me to do?
This will be different from your exploits on the antennas.
แค่ต้อง
It will require a bit more
การ ความอาศัยหนึ่ง
persuasion.
มันต้องการอะไรทุกอย่าง
The imposing of one's will,
ตั้งใจของคนการ
the creation of one's own rules.
สร้างกฎหมาย ด้วยตัวเองขึ้นมานั่น คือสิ่งที่สร้างคนเราขึ้นมา
That is what makes a man. Do you live by your own rules, Crane?
นั่น ชีวิตของกฎหมายตัวเอง ไหมเคนหรือนายเป็นแค่หุ่นเชิดของคนอื่น
Or are you merely someone else's puppet?
ฉันรู้ว่า
I believe I know the answer.
นายรู้คำตอบนะ
Talk to Karim before I decide you are no longer worth the trouble.
ฉันเป็นเธอเองก็ไม่มีปัญหาอื่นแล้ว กับสไลด์มันก็เอ่อหาทางไป ยังชุมชนต่าง
Ah, my friend.
ๆอ่าเพื่อนยาก
Rais likes you,
สไลด์
I can tell.
ชอบนายนะ ฉันรู้ว่านะ
Yeah, how?
อย่าง นั้น
Because you are still among the living.
ไม่ได้ฟังว่า เป็นและนะ
The task at hand is as easy as can be.
งั้นทำงาน
You simply have to make a few pickups from some nearby settlements.
เท่านี้ ก็จะเป็นได้นะเพียงแค่ ต้องเอานะ
Which ones?
ที่ไหนอะ
The first is Jafar's
ที่แรกโรงพยาบาลของ
station.
เจฟ่ามันอยู่ทาง
It's just east of here.
ตะวันตก
Bear in mind, not everyone you talk to today will be in a
เอ อที่ อยู่ในสถานีก็ ที่โดนง่าย
cooperative state of mind.
แน่นอนว่า
I'm sure you can be convincing.
น่าจะคนเดียวได้หรือไม่นะ เออติดต่อจี
You here to join?
อาร์ อี
Shit, you wouldn't last a minute.
โทษทีเดินเลยไปหน่อย เดี๋ยวไปติดต่อ จี อาร์ อี แล้วก็พอกับ part นี้ ก่อนแล้วก็แล้วกันนะฮะ
I can't say I'm surprised that Rais went back on his word. But the G R E won't let me just walk away.
โอเคฮะยังอัดอยู่พอดีผมเช็คว่าอัดอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดไม่อัดก็ซวยเลย <laughs> ไปติดต่อ จี อาร์ อี ก่อนก็แล้วกันนะฮะ หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับหลบหน่อยหลบหน่อยพอดีรีบฮะต้องรีบไปส่งของ ไม่เรียกว่าไม่รีบส่งของผมต้องไปติดต่อพอดีสัญญาณ Wi-Fi แถวนี้มันไม่ค่อยดีหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับ หลบหน่อยหลบหน่อย ซ้ายเออขวาได้ขวานะซ้ายได้ซ้ายนะฮะ เหลือแล้ว ไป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  อืม ติดติด โอ้ย งาน ของฉันนี่เคน
Crane here.
Report.
รายงาน
Another job for Rais.
อีกงานของ สไลด์ นั่นก็คือค่อน
This one's pretty dirty.
ข้าง
He's forcing me to collect the money he's extorting from a nearby village.
ที่เดียว บังคับให้ผมไปเก็บเงิน
Just do what he asks and stay close to him.
ขอแรกพอ พอไว้
Remember what's at stake.
จำไว้ว่าเราทำไปเพื่ออะไร
Yeah, Crane out.
โอ้ก็ใช่เคน เลิก ไปเก็บเงินโรงพยาบาลของเจฟฟรา ก็ ตอนนี้มันอ่านมากี่นาทีแล้วผมอยากรู้ผมอยากไปดูนะ อ่านมาเกือบสี่สิบนาทีละ ก็ซัก quest อันนี้ก็พอแล้วฮะก็เดี๋ยวก็แยกย้ายกันดีกว่านะฮะ อันนี้ผมไม่รู้ quest คืออะไรถ้ามันบอกว่าผมรีบไป จบ quest นี่กันดีกว่าไป เก็บเงินเอง
Karim, I'm by the wheel station.
Took you long enough. Get the job done and make it fast.
นี่เคน เพื่อควรทำงาน ให้เสร็จแล้ว
This is just the first stop.
แล้วทำให้เร็วด้วยสิ เฮ้ยพวกก็มันเปิดไม่ออกอะ มันมันต้องเข้าฝั่งไหนฝั่งบน ก็มันเปิดไม่ออกแล้วจะเข้ายังไง
Right now.
อ๋ออยู่นี่เหรอ อืมซื้อเลย ไม่ใช่ผมจะมาเก็บเงิน
You Jafar?
เอเนเจฟ้า
Who wants to know?
การ ที่อยากรู้
My name isn't important. What's important is that Rais sent me, and that you owe him some money.
ซื้อของฉันสำคัญ ส่งฉันมา
I've never seen you before. For all I know, you're just
ฉันไม่รู้จัก แกแค่ไหนไอ้บ้าดิ
random asshole. Fuck off.
ไม่รู้
I'll tell you what.
ไปให้พ้น
How about I break both your legs and drag you through the streets back to Rais's place, huh?
จะบอกอะไรนะ ห้า
And then he can explain to you that you should have cooperated.
สองข้าง แล้ว ตามกลับไปเอง
Okay, okay.
โอเคโอเคให้ตายสิ
You are one of Rais's targets.
แกเป็น พวกแรกเลยนะ ที่แต่
You guys are the only ones who act this shitty.
พวกแก ทำทำแบบนั้น
Here, here's your money.
อ่ะเอาดิเงินของแกเอา ไป
And if I have to come back here...
แล้วข้าจะกลับ มาอีก
You won't get any more attitude.
แกแค่ซ่อมอีกต่อไปเลย
Mi casa, su casa.
เชิญตาม สบายแค่อย่า
Just don't hurt me, all right?
ทำร้ายฉันโอเค ได้แล้วครับลุง
Karim, it's me.
ทีมนี่ ฉัน
So I just threatened to break an old man's legs.
จะรู้ว่าขายอ่า
And it worked, didn't it? Next you collect the tribute from the fisherman's village. Head east to the tunnel entrance. Their messenger always meets us there.
โอเคอันนี้คืออะไรอ่ะไปหาคนส่ง ที่ทางเข้าอุโมงค์ อืม เดี๋ยวค่อยไปเป็น part ต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ผมว่ามันน่าจะไกล
Crane,
มันต้อง
how you doing, mate?
นี่เคน เป็นยังไงบ้างเพื่อน
I'm running errands for Rais.
ฉันกำลังส่งของให้สไลด์แล้วทำเอามามากเลย
He wields a lot of power, scares a lot of people.
ฉันมาจะตื่นกลัว
Damn right he does.
ใช่แล้วนั่นแหละ
Listen, mate, time's getting short.
ฟังนะเพื่อน
We're almost out of antizin.
เวลาที่เริ่มนอนลงแล้ว
Much as I hate to admit it, I'm getting worried.
เรา เกลียด ที่จะชิม แล้ว
I'm doing the best I can out here, Brecken.
ฉันกำลังทำดีที่สุดเท่านั้นแหละ
I know, I know. I understand.
โอเคโอเคฉัน เข้าใจเข้าใจ
I just want you to be aware of the stakes.
วิธีการตอนนี้
I'm infected too, remember?
ฉันไม่ เชื่อกับ
Believe me, I'm motivated.
นั้นจะทำไม่ได้นะ
All right.
ก็ได้ก็ได้
Here's hoping you can make it back to the tower soon.
แค่ห่วง ว่าคุณจะกลับมาที่เอ็นเดอร์ทาวไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วง โอเคนะฮะ ก็วันนี้ก็ขอจบไปเพียงกับงานเราเพียงแค่เท่านี้ก็แล้วกันนะฮะ ก็เอาไว้ต่อกัน part หน้านะฮะ ก็เอาไว้การเจอกัน part หน้านะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ ช่วงนี้ผมก็จะพยายามทำคลิปดองเอาไว้นะฮะ ก็เอาไว้เจอกันทุกคน ไซโยนาระทุกท่านนะ เอาไว้เจอกันนะ ไปแล้วนะจ้า